สนับสนุนโดยเอโรสินค้าคุณภาพเพื่อมืออาชีพ by แมคโคร แมคโครคู่คิดธุรกิจคุณ ช่วงเมนู recommend
กลับเข้าสู่รายการ Food Morning เมนูจานเด็ดกันอีกครั้งครับ ช่วงนี้มาดูกันก่อนดีกว่าว่าสำหรับเมนูนี้ต้องมีวัตถุดิบอะไรกันบ้างครับ ก็ได้รู้แล้วนะครับว่าต้องใช้วัตถุดิบอะไรกันบ้างก่อนที่จะไปลงมือทำมาถามเชฟก่อนดีกว่าว่าความพิเศษของเมนูนี้คืออะไรครับเชฟ
ค่ะ ก็คือตัวนี้แป้งต๊อกบกกีนะคะ
ครับผม
จะมีความเหนียวหนึบ
ครับ
นะคะ แล้วก็เราเลือกใช้ต๊อกบกกีที่เป็นแท่งเล็กหน่อย
อืม
นะคะ เพราะเวลาต้มในน้ำซอสเนี่ย มันจะดูดซับเอาตัวน้ำซอสเข้าไปทุกชิ้น
ครับผม
ถ้าเป็นแท่งใหญ่ๆบางทีแล้วมันจะซอสมันจะซึมเข้าไปไม่เต็มที่เวลาทานจะรู้สึกเหมือนทานแป้งเกินไปอะไรอย่างนี้นะคะ
อ๋อ ครับผมอันนี้ก็จะทำให้น้ำซอสเข้าไปในเนื้อแป้งได้เต็มรสชาติมากยิ่งขึ้น
ใช่ค่ะ แล้วก็วันนี้เราก็จะมีเพิ่มคุณค่าทางอาหารก็คือจะใส่เป็นกุ้งกับไข่ด้วย
อา
แล้วก็เพิ่มความหอมอีกก็คือใส่ตัวชีสผสมใช่ค่ะ
ชีสอีกโอ้โฮเรียกว่า เครื่องนี่เต็มเหนียวเลยนะครับเอาล่ะถึงเวลาที่เราจะเริ่มลงมือทำกันแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ เราเริ่มจากการทำน้ำสต๊อกก่อนนะคะ
ครับผม น้ำ1ถ้วย
ค่ะ อันนี้เราใช้น้ำ3ถ้วย
โอ้
เพราะว่าต้องต้มนานเหมือนกันค่ะ ให้แป้งนุ่มนะคะ วันนี้เราใช้น้ำสต๊อกจากสาหร่ายคอมบุ
ใช้ อ๋อ
นะคะ คอมบุเนี่ยจะเป็นสาหร่ายทะเลนะคะก็จะมีความให้รสชาติที่มีกลมกล่อม
ครับผม ครับ
นะคะ แล้วก็ใส่คอมบุลงไปเลย
หลังจากใส่สาหร่ายคอมบุไปแล้วต้องรอให้น้ำร้อน
ใช่ค่ะ รอให้น้ำร้อนก่อน แล้วค่อยใส่ต๊อกบกกีลงไป
ครับ โอเค
ค่ะ
ตอนนี้น้ำเดือดแล้วครับเชฟ
ค่ะ เราก็ใส่ตัวต๊อกบกกีลงไปเลยค่ะ
ครับ โอ้โฮ แล้วเราต้องใช้เวลานานไหมครับกว่าจะสุก
ประมาณ 10 นาทีนะคะ
อืม
เครื่องปรุงก็คือพริกเกาหลี อันนี้จะเป็นพริกป่นเกาหลี จะให้สีแดงแต่ว่าไม่เผ็ดมากนักนะคะ
ครับ อืม
ค่ะ เราใส่พริกป่นลงไปเลยค่ะ
ครับ
แล้วก็อันนี้เป็นซอสโกชูจัง
ครับ
คือจะเห็นว่าอาหารเกาหลีแดงๆเนี่ยคือตัวนี้เป็นตัวหลักเลย
ครับ อืม
ประมาณว่าถ้าเมืองไทยมี ซอสหอยนางรมเกาหลีต้องมีโกชูจัง
ครับ อืมอันนี้ก็มีสำเร็จรูปเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
แหมเดี๋ยวนี้ง่ายหมดเลยนะครับไม่ต้องมาทำซอส
ค่ะ
ทีละตัว โอ้โฮใส่ปุ๊บแดงแจ๋เลย
ใช่แดงแจ๋เลย เมนูนี้จะออกเผ็ดจัดจ้านนิดนึง จะถูกปากคนไทย
ครับผม
นะคะ เดี๋ยวคุณเพชรเอาผงปรุงรสก็คือตัวผงปรุงรสปลาแอนโชวีให้รสชาติเค็มใส่ได้เลยค่ะ
ตัวนี้ ใส่ได้เลยนะครับ
แล้วก็น้ำตาลทราย ค่ะ คนให้เครื่องปรุงมันเข้ากันแล้วก็ ต้ม10 นาที
ครับ
นะคะ
หลังจากทิ้งไว้ให้น้ำมันงวดลงนะครับ10 นาทีจากนั้นยังไงต่อครับเชฟ
ค่ะให้สังเกตดูว่าแป้งเนี่ยนุ่มก็ใช้ทัพพีกดลงไป
กด มันก็จะนุ่มๆเด้งๆนะครับ
นุ่มๆแล้วเราก็ใส่ไข่ลงไป
ครับ
ไข่ต้มนะคะ
โอ้ไข่จะใส่ทั้งฟองอย่างนี้เลย
ใช่ค่ะแล้วก็เพื่อให้ซอสมันเข้าเนื้อไข่นิดนึง
ครับผม
ต้มประมาณ5 นาที
ก็ทิ้งไว้อีก5 นาทีนะครับ ผ่านไป5 นาทีเรียบร้อยนะครับจากนั้น
แล้วก็เอาใส่กุ้งนะคะวันนี้จะเป็นกุ้งที่แช่แข็ง
ครับผม
เป็นกุ้งแกะเปลือกแล้วก็ไว้หางแบบนี้
ครับ
นะคะ
เพิ่มคุณค่าทางอาหาร
ใช่ค่ะเราจะเปลี่ยนจากกุ้งเป็นตัวอื่นก็ได้นะคะ
จะเป็นไก่เป็นปลาหมึกเป็นหอยอะไรก็ได้นะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ แล้วก็ผัดแป๊บเดียวค่ะต้มให้แค่กุ้งสุกเฉยๆ
ครับผม เพราะเป็นกุ้งแกะเปลือกแล้วก็จะสุกง่าย
ใช่ค่ะ
นะครับ
ประมาณนาทีเดียว ค่ะอันนี้เสร็จแล้วก็คือน้ำจะขลุกขลิกนิดนึงนะคะกุ้งสุกดีแล้วเราก็ปิดไฟได้เลยค่ะ
ครับผม ครับ
เสร็จแล้ว
จากนั้นก็จัดจาน
เราจะไม่เสิร์ฟสาหร่ายลงไปนะคะ
ครับ เพราะมันจะแข็งและเหนียวใช่ไหมฮะ
คือจริงๆก็ทานได้แต่ว่าเขาไม่ค่อยทานกันเท่าไหร่ จะเป็นสาหร่ายคอมบูแบบแก่สำหรับทำน้ำสต๊อก
อ๋อ
จากนั้นก็อันนี้เป็นตัวไฮไลท์ของเรา
ครับผม
นะคะก็จะเป็นตัว อันนี้จะเป็นเชดดาร์ชีสผสมมอสซาเรลล่าชีสแช่แข็งนะคะ
ครับ
ซึ่งข้อดีของตัวนี้ก็คือว่า คือถ้าใช้เชดดาร์ชีส 100% เนี่ย
ครับ
มันจะให้ความหอมก็จริงแต่มันจะไม่หนืด
ครับ ครับ
เวลามันจะไม่ยืดอะค่ะ
อืม
แล้วก็ราคาจะสูงแต่ถ้าใช้มอสซาเรลล่าชีสอย่างเดียวเนี่ยมันจะหนืดก็จริงแต่มันจะไม่หอม
อืม ครับผม
ราคาก็จะถูกกว่า
ครับ
ฉะนั้นวันนี้เราจะใช้ตัวที่ผสมกัน
โอเค
ฉะนั้นจะคุมต้นทุนด้วยแล้วก็จะได้คุณสมบัติที่ดีคือมีความหอมด้วยแล้วก็หนืดด้วย
อา
นะคะวันนี้เราก็เอามาโรยหน้าเดี๋ยวคุณเพชรโรยไหมคะ
โรยเยอะไหมครับ
ก็โรยหน้าให้ทั่วนะคะ
อืม
แล้วแต่ชอบเลยบางท่านก็ชอบชีสเยอะๆก็ใส่เยอะได้
อา
นะคะ โอเค
โอเค
เสร็จแล้วก็เข้าเตาอบหรือไมโครเวฟก็ได้ประมาณ30 วิแค่ให้ชีสละลายก็พอ
อาโอเคเราก็นำเข้าเตาอบเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
หลังจากออกจากเตาอบนะครับชีสละลายเรียบร้อยก็เป็นอันเสร็จครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับง่ายๆได้ประโยชน์ด้วยนะครับแต่มาดูกันดีกว่าว่ารสชาติจะเป็นที่ถูกใจพวกเราหรือเปล่า เชฟครับ
ค่ะ
ต้องบอกว่าตัวเนื้อแป้งเนี่ยเหนียวนุ่มกำลังดีเลยและแถม
ค่ะ
ชีส มีความเหนียวมีความหอมแล้วก็การปรุงรสเนี่ยมันมีทั้งความเผ็ดความเปรี้ยวความหวานความเค็มอยู่ในจานเดียวกันเลยไม่น่าเชื่อว่าอร่อยมากๆเลยนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ ค่ะ
จานนี้เรียกว่าเป็นจานพิเศษเลย ความพิเศษของเมนูนี้ครับคืออะไร
ก็ถ้ามองเหมือนอาหารเกาหลีเนี่ยจะ
ครับ
หาซื้อยากในเมืองไทยใช่ไหมคะ
ครับ
แต่จะบอกว่าตอนเนี้ยเรามีจำหน่ายในเมืองไทยแล้วอย่างตัวเนี้ยทั้งแป้งต๊อกซอสโกชูจังพริกป่นเกาหลีทุกอย่างหาซื้อได้ง่ายมากแล้วก็ราคาต้นทุนไม่แพงด้วยนะคะฉะนั้นเนี่ย
อืม ครับ อืม อืม
ที่ร้านผู้ประกอบการสามารถ ทำเมนูเกาหลีสไตล์แบบเกาหลีแท้ๆเลยแต่ว่าสามารถทำขายได้สำหรับคนทั่วไปทานได้คือราคาไม่แพง
ครับผม
ค่ะ
เรียกว่าสามารถหาวัตถุดิบได้ในเมืองไทยแบบง่ายๆแล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็ใครก็สามารถทำได้เพราะว่าทุกอย่างเป็นสำเร็จรูปและก็ที่สำคัญสามารถควบคุมต้นทุนได้อีกด้วย
ค่ะใช่ค่ะ
โอ้โห เมนูดีๆแบบนี้นะครับเหมาะสำหรับผู้ประกอบการมากๆเลยในการสรรหาเมนูใหม่ให้กับร้านของคุณครับวันนี้ต้องขอบคุณเชฟป้อมากเลยนะครับสำหรับการแนะนำเมนูดีๆแบบนี้ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ก่อนจะลาจากกันไปในเช้าวันนี้นะครับไปดูรายชื่อผู้โชคดีที่ตอบคำถามถูกในสัปดาห์ที่แล้วกันก่อนครับ สำหรับคำถามประจำสัปดาห์นี้นะครับถามว่าข้อดีของการใช้เชดดาร์ชีสและมอสซาเรลล่าชีสนะครับคืออะไรถ้ารู้คำตอบแล้วส่งคำตอบของคุณมาได้ที่ www.facebook.com/tvfoodmorning นะครับผู้ที่ตอบคำถามถูกก็รอรับของรางวัลดีๆจากเอโร่ได้ที่บ้านเลยครับ และสำหรับวันนี้นะครับเวลาหมดลงแล้วพบกับรายการ Food Morning เมนูจานเด็ดและผมเพชรกรุณพลเทียนสุวรรณได้ใหม่ทุกวันเสาร์ตั้งแต่ 7 นาฬิกาเป็นต้นไปทางททบ 5 แห่งนี้นะครับสัปดาห์หน้ามาดูกันครับว่าเราจะมีเมนูเด็ดๆอะไรนำมาฝากคุณผู้ชมและผมจะพาคุณผู้ชมไปอิ่มอร่อยที่ร้านอาหารร้านไหนติดตามชมกันสัปดาห์หน้าครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ